สวัสดีครับผมพบพ่อผมตามเคยครับวุฒิอีสานหาอยู่หากินคนภูวัว ครับมื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาเลาะตึกแหไล่ม่องครับ สภาพไม้นะครับหนองเชียงบุญมานี่ครับ ก็มากับทีมงานครับเอ่อพานเจครับพานแนบก็ยืนหาอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ส้มบรรยากาศรอบๆนะครับ พอดีฝนตกเช้าพอดีพี่น้อง ทีมงานเพิ่งกระโทรมาหาเนาะโอ้ยไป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 สั่นหาอยากหากิน ครับบรรยากาศ ไปครับพี่น้อง ตึกแหนำกัน
สวัสดีครับพี่น้อง
อืม เอาพอได้ปิ้งกินเที่ยงเลยพี่น้องเลย ครับพานจีเฮา
เข้ายาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพานขี้ยาเด้อคันแม่ก็บ่วาน
เข้ายาก่อนเข้ายาก่อน
มองก็บ่กลางทำแต่อย่าง
มีได้หนาว
จักสิได้หรือบ่ได้พี่น้องมาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะ เพราะว่า
เอาห้องออกนอก
ปลาก็อึดเนาะช่วงนี้คนก็หาหลายพี่น้องไงพานแหนบเฮานี่ว่านั่น สามสี่ บาทนี่บ่ได้ปลาพอโตอยู่
อึดแล้วน้อง
อืม ครับ ข้ามป่ายางไปประมาณสองร้อยเมตรก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ
ไม่ไม่ไม่เอาห้องไปตัวเอาห้องไปน้ำลม มันตอนลมมันออก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับหัวเรือให้เด้อ เดี๋ยวพี่น้องบาทแรกแหกมัน เอาบ่ได้ใส่สายสะไดบ่ อ่าน้ำเลิกเด้พี่น้องไง ผมว่ามันท่วมหัวไปเลย
น้ำไหลอยู่ห้องน่ะ
ฮะ ใส่สะไดบ่มี ไหนบ่
ยาวอยู่บ่
น้ำบ่ลึกปานใด
ประมาณเพียงคอเนาะ ค่อยๆห่าวขึ้นมา ป่าต่ำอยู่อ่ะ
ไปขี่บักหอยกับบ่ละเที่ยง
อืมบ่ได้ปลาได้จี้บักหอยเลยพี่น้อง <laughs> เป็นตาอยากอายเนาะมาหากินปลาบ่ได้กินบักหอยนี่
โอ้ย มันก็พอ
ครับพานแหนบเฮา
มีอีดำมีทำงานเลยมันหนาวอ่ะ
อืม ปลาตัวเดียวก็บ่ได้เนาะ
งานมาดำเลย
มิดจัด <laughs> พี่น้องไงโอ้ย ที่มันอึดคักปลาก็ได้ ได้พาแหนบจังได
โอ้ยสู้บ่น้อพี่น้องเลย
ค่อยๆห้าวค่อยๆห้าว โอ้ยมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ปาดพี่น้อง ได้ละได้ละ
คือแล้วบ่
โอ้เฮีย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 
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อืมปลาขาวหน้าเขาเนี่ยพี่น้องเอ้ยมีตัวงามๆอยู่นะ
ของงาม
พอดีปิ้ง น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยี่คืออยู่คืออยู่ มันมันสิรุดดอกตาพี่น้องเอ้ย เอ้ยมันในมันกันได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อเอา
เหียห่างเนาะ เอามาปลด
นี่กันนะ อื
อืมพี่น้อง
ม เบิ่งหอยเนี่ยพี่น้องเอ้ยหอยเชอรี่
ตัวปลา
ยันบ่มุมอันนี้ละมือนี่ <laughs> งามดิ ไว้
เอาทางไหมเอาทางจมทางมาเลย เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ ปลาก็เป็นปลาขาวนะพี่น้อง ตั้งใจมาว่านั่นเอาปลาขาวอีไทยเนาะ แล้วก็พากันไล่มองแล้วครับบาทหนึ่งครับบ่ค่อยได้ดอกก็เลยเปลี่ยนแผนซะดอก
หูดออกตาได้รุ่นนี้เนาะ
นี่พอดีปิ้งแซ่บปลานี่มันบ่ค่อยมีก้างเด้
อืม แม่นแม่นแม่น
คันปลาขาวอีไทยเนี่ยโอ้ก้างหลายพวกปลาขาวอีไทยปลากุมปลา
รุ่น
หยังแหละ
รุ่นนี้ห้อยเกลือตาขาวแล้วนั่นล่ะ
อืม
เห็นปะล่ะมัน
เดี๋ยวนะเอาใส่เลยไป ปลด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 ใส่กัน
สูงขนาดวะตัวนี้
นี่ครับพานแหนบมาครับ อ่าคลิปก่อน อี พี ที่แล้วก็โอ้เพิ่นเนี่ยครับว่านแหหมานได้เพิ่นเนี่ย
โอ้ยมีแต่พอลูอ่อน
อืมพอลูกอ่อนนะ เอาเอา จองเรือไว้ไหมเรือลมพัดเลย พอได้ปิ้งโซ่พี่น้องเลยก็พอเลยเนาะ กินน้ำกันแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องปลา ได้บ่หลายดอก ได้ประมาณปิ้งนะพี่น้อง พอได้ปิ้งเที่ยงนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดพี่น้องไง ว่านแหก็จนเมื่อยละกับทีมงานก็ได้บาทละตัวสองตัวอยู่ ไปปิ้งกินเที่ยงนำกันพี่น้อง
ดังไฟเลยแหละ ตัวนั้น ไม่ผ่าไม่ผ่า
มาพี่น้องกินปิ้งปลานำกัน ครับ ทีมงานกระดังไฟเสร็จเรียบร้อยครับ รับต่อไปกับปิ้งปลานะพี่น้อง ปลากับปลาขาวเลยพี่น้องได้บ่หลายดอกมือนี่บ่ค่อยมานปานใด ครับบรรยากาศกะหิมห้วยหิมหิมหนองครับพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว ครับตัวปลาขาวครับพี่น้อง
หน่อย
ขาวหน่อยพอดีเลยพี่น้อง ปิ้งกับแจ่วปลาแดกเนาะ ครับ ไต่อุ้มแสงเลยพี่น้องโอ้ได้บรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ออกกลับมาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลบ้านนั่น
เบิ่งคลิปนี้เลยขึ้นฮอดบ้านนะพี่น้องเนาะ
อืม
ยันโลกยันไพ่กับพี่มาพี่
อืม หนีโรคหนีภัยมาเนี่ยโอ้ยสู่อยู่บ้านนอกเข้าบ่ได้พี่น้อง
บรรยากาศนี่สิหายากแท้ๆเลย
อืม
หายากก้อนเกลือดอนนี้
ซุ่มเป็นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็อยากกลับบ้านก็กลับบ่ได้ช่วงนี้
ได้หีบมื้อนี้
พี่น้องทางกรุงเทพวะ
หายากซ้ำเกลือนะพี่
อยู่บ้านเฮาก็พอได้ หาปูหาปลากินได้เนาะอยู่พู้ในสถานการณ์ที่แบบ เอ่อช่วงนี้ก็มีโรคเนาะโควกโควิดก็ได้
เอาให้ เบิ่งหม้องเอาเอียนนะหั่นน่ะ
อืม นี่ครับพี่น้องเอ้ย อ้าวปิ้งปลาเขาก็เป็นจั่งซี้บัดนี้
โอ้ยมันคู
อ๋อ
มันคูเอ้ย
ได้เฮ็ดดีๆด้วยนะ
นี่
ครับบรรยากาศก็ใต้อุ้มไม้ครับพี่น้อง เป็นฮ่มเป็นเงาพอดีเนาะ ได้แบบบรรยากาศแบบได้วิวอีหลีพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
นี่เด้อันเนี้ยมันคาแหพี่น้อง
อืม
เอ้าอยู่ในนี่ก็ยังย่างอยู่เดี๋ยวนี้ คือดินตบๆอยู่โว้ย
ปิ้งปลาฮ้อนๆนะพี่น้องจ้ำแจ่วปลาแดก โอ้ได้บรรยากาศอีหลีพี่น้อง ก็มีอัน ชาวบ้านเนาะมาหาปลาคือกัน
เอ้า
ทางผู้
ของกูผม เห็นยิกหัวเลยก่อนนะ เอาลงน้ำดิ ผ้านะซักออกให้ปก เออ บักหอยใส่ก่อนมันสิดับเลยไฟ
นั่งเฝ้าปิ้งปลากันพี่น้อง นี่พี่น้อง หน้าตาปิ้งปลาเขาเนาะ โอ้มันเจียวคักเลย
น้อยมันธรรมดาเนาะ
โอ้พานแหนบเนี่ยให้ปิ้งปลาบัดจี้ปลาบัดเนี่ย ไก่สิได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันพี่น้องมากินน้ำกัน
หอยเต็มกวง เหรอ
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ใครใคร
ปิ้งปลา มาเด้อมาเด้อ
ไปล้างให้เสร็จ
มากินน้ำกันแซ่บๆกินข้าวหิมห้วยหิมหนองมันเราแซ่บพี่น้องเอ้ยได้บรรยากาศได้ฟิวคือหยังนี่
มาได้มาได้
ข้าวเหนียว
เออมันมีข้าวเจ้าอยู่คนเอาอยู่นี่
บ่มีแตะเหล่าเนาะ นี่พี่น้องจีบักหอย หอยเชอรี่
กระแดะกระเทเลยพี่น้องเลย
จี้ปลาพี่น้องปลาขาว
โอ้ไข่ไหม
เล็กหน่อยกินบ่ได้ไข่
เออ
เอาไป
เป็นกีกระเตือกมันบ่สุกหัน
อ๋อพี่น้องเบิ่งถ้วยแก้วกันเด้อพี่น้องถ้วยแก้ว
เอามามา น้ำกันแซ่บน้ำกัน
อืม
มีแต่ผักนะ
หืม
ผักก็ได้
นี่จะพักนะ
อืมใบเฟียงเลย
ยอดเบน
มาเฟียง
แก่ละ
ยามกันมาปิ้งไปแล้ว ยามกันมาปิ้งไปแล้ว
พี่น้อง
บ่ละ
เจียวปลาแดก
บ่ได้ไปยำ
ไม่เห็นเนื้อบูเขาฟองไงอยู่เนี่ย
แม่นประตูจีกแหเจ้าหรอบ่จีกมองเจ้าหรอบ่เนี่ย สวบตุ้มแล้วนึงนี่
ผู้ใดอยู่ท่าเรือ ผู้ใดอยู่ท่าเรือ
เดี๋ยวก็เจ้ากันแกล้งเบ็ดอยู่ซะ
วะ
โอ้เบ็ดเลยเนาะปลา
เฮ้ย
อืมไฟบางยังพี่น้อง
พี่น้อง พาแหนบปิ้งปลา ปลาหนักก็ยังได้เมียได้ลูกเสื้อเนาะพี่น้อง
อืม
โอ้ ก็มันถิ่มใส่กองไฟคักเว้ย
เป็นหยังก็เจ้าคือถามว่าคือปิ้งตัวน้อยๆแท้มันบ่ใหญ่ครับ อันเนาะ
ตัวใหญ่ๆคือบ่ปิ้งสู้พี่น้องมึงดิ
มันบ่ใหญ่มันน้อย
นี่นะครับตัวปลาครับนี่จะตัวซ้ำนี่แหละพี่น้อง สักที่ไปหาใส่ละตัวใหญ่ๆเนาะ
ตลาดมันแพง
อือ กันที่ซื้อมาอันแต่ตลาดมาปิ้งกับพี่น้องก็คือบ่เชื่อเนาะ
อืม
นี่นะครับการหาอยู่หากินเนาะ
ไม่เบิ่งเลย
มันก็มีมือได้มือบ่ได้เนาะมือหมานมือบ่หมานครับ
เข้ากันนะสัญญายังก็
แม่น มันก็คือเวียก เขาเอ็ดนี่ละแนวเลี้ยวแนวซ่าล่ะ
เกี่ยวกันนะ
อ๋อมือได้มือบ่ได้เยอะครับ
เน่าที่เบิดแล้วบ่หั่น แต่เมื่อวานนี่เนาะ
ผมบูตาออกแสงนะครับมาเด้อ
กึดงอแก่น้ำไปดงนะ
น้ำนะ
น้ำใส่
บ่มีสร้างบ่อยู่หั่น
แห้งไปแล้ว
บ่
บาดาลกับบาดาลห่างเนาะ
จำไฟใส่เถียงด้วย เดี๋ยวรถแดงกันมาส่งเนาะ
แม่ตึกแหวตึกเมื่อวานเบิดแล้วบ่
ฮะ
โอ้ลงเฟซอ่ะโอ้
น่าบ่ จำไฟใส่ปลาอยู่ข้างเถียงด้วยแล้วรถแดงเขานำมาส่งเนาะ
ใช้โอ่งให้ผมเนี่ย
เฟซเบิดบ่
โอ้ยไฟมันดับแล้วเนี่ย
สุกที่บ่ปลาทางแยงนี่โอ้แดงยิ่งครึ่งเลยไหม
ไม่กินเอาวางไว้ อืม
นี่ก็ถือว่าเป็นสายประหยัด เพื่อโลก
ถึงเมื่อก็ตายคือเอา ถอดหน้ากากมันก็ตายเลยล่ะยืด
กินปากกา อืม บริทางปลาเกลือเนาะ
แดงก็มึงวายดี
กินทุกลายเป็นเป้าเลย
อะไรสักก่อน สั้นสั้นนั่นน่ะออกก็ไล่แล้วก่อน
ใส่เบิ่งกันนะสุกอยู่บ่ เนื้อมัน น้ายังกล้าใส่ถึงว่าลมแห้งปานนี้
ได้แล้ว
กวดไปเบิดละ
เขาเจ้าหึ่งเงินมองหันให้คักนะ
เอ้ากูมาใคร
ให้ปลากินยกไข่หอยบกล้าอีหลี
ดึงก็ไปมันย่างเตะเตะใหม่นะว่าไปส่งนี่
กินแล้วมันดื้อมันมึนดิ ไข่อันปลาเค็งปลาข้อมันแสบเนาะปลากาเนาะ ไปรอกินไข่ปลาดุกปลาเสื่อม
กินเนี่ยด้วยนะเอ้าคือย่างจังสั้นมานะ
โอ้หาก็ได้ปากกาตัวเดียวนึง
อืม
เบิดต่อกันเลย
โอ้ยไข่อยู่ด้วยนี่โห
ได้อยู่บ่
มาเด้อมาเด้อไข่มวย
นี่คือไม่ล้ำไง
อ่าพี่น้องมามา กินข้าวเที่ยงนำกัน
มาแม่มาแม่เบิกวันเลย
กินเลยดิ กินมาแล้ว
ได้ต้ม ได้ต้มอยู่ป่าวันนี่ ได้ต้มบ่ป่าวัน
บัว
ได้บ่หลายเนาะ
เจ้าไล่เจ้าก่อนวะ
ได้พอแล้วเที่ยง
สั้นสั้นสั้นออกดีๆก็ไล่เจ้าก่อนนะ
หม้อเก่าเก็บไก่ เฮ็ดไก่สองปีขึ้นหลัง
เจ้าลงมาจะบ่เห็นหมองข่อยอยู่ อยู่หั่น
เห็น
สองสั้น
เลิกไรแหละ
มีห้าหยัง
อืม
นายมาเบิ่งเลยแม่งเบิ่งกระติกกันดิ ได้
เอาเมียตึกแฮขึ้นได้ครับ
ได้จะมานั่งกินปิ้งปลาจังซี่วะ มื้อไก่เลยเนาะ
ไม่ปลาบ้างปิ้ง
น่ะว่าตรงเนี้ยเอาแค่
มีอีหลีมื้อวานเนี่ยฮะ แต่ข่อยว่าน ถือบาทละสองกับสามนะ
เอ้า
จะไล่ดีมันสิได้อยู่หรือเปล่า ปลาเขาอีไทยไปไปกินบ่ เขาอีไทยโอ้นี่บ่
กลางหลาย ก็ดีขมๆนะ
อืม
ขมคักเลย อื้อหือ ยอดสุดยอด คักคักคัก
โอ้กินข้าวแซ่บอีหลีว่ะ
หวาย กินเขาอยู่บ้านบ่แซ่บปานนี้เด้อ กินอยู่ทงอยู่ท่าอยู่ห้วยอยู่หนองมันก็แซ่บนะ ได้บรรยากาศ
มึงกันนะ
ลงมานอนอยู่พี่รถซั่น
อืม เป๋ผูกนอนคือจะคักเนาะ
สั่งโซฟาอย่างพาราพู้นแหล้วเนาะ
อืม
เตียงสปริงพู้นล่ะ
อืม
มุ้งกันยุงพร้อม
ก็จะเฮ็ดได้เฮือนมานอนนอนไปเด้
พู้นน่ะมันบ่อนน่ะ บ่อนลงต่อหลุมนั่นละอันกากๆอยู่หั่นล่ะมึง
ครับทีมงานก็พากันกินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับ จักหน่อยก็พากันกลับบ้านนะพี่น้อง กินข้าวอยู่ทงอยู่ท่าเนาะอยู่หิมห้วยหิมหนองได้บรรยากาศคือหยังอีกตัว เบิดแอดแหลดเลยพี่น้อง
อ่า ได้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อ่าผู้ใดที่มักในการตึกแหไล่มอง หานกหาหนูเนาะได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อีสานหาอยู่หากินคนภูวัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ